ຂ້າພະເຈົ້າມາແຕ່ອັນນາະทໍລິສมດທຽງມະນີການຄ້າເນາະມາຮົາໄດ້ລົງອັພນງານກັບຊານານາະໄົນຸຍອບດ້ອຍາທົດລອງກແກັບໂຸດນາະດບ້ານນັກຮຽນຮົາາແລ້ောປະຈຸບັນນີ້ໄດ້ຜົນກៀວເี่ยวແລາຮົາຈັ สัมภาขอถามเบุญเนาะมากคนคนดิ้งเนาะว่ามันเป็นอะไรที่ได้ใส่แล้วครับแล้วขอถามจะว่าก่อนดินนาตอนนี้นะก่อนจะก่อนราดูนาแทงสีนี้มันมันเป็นอะไรสภาพสิทธิ์คนนาแทงอยู่วัดสภาพก่อนจะสภาพบางงามใช่ไหมสภบางงามสภาพดินก่อดใ่เรา มันมานาปันไหนเดเขาเัจิตคุณภาพเข้ากับว่าได้สิทนยมีวัตถุประสงค์อะไรบ้ากว่าวันนี้หลังจากที่มาท้านได้เอาปุยปุ่นี้มาเผยแพร่นอกมาตรงทบเนเจ้ามีเจ้าเจ้ามึกนะคุยตังนี้ก่อนที่วันได้ใส่นะมุตันถี่นมากมนผลเจ้ามึกนะ ตอนมาใช่ผ้ยอดดอยเนาะโคข้าบงวกเข่าอย่ะดึเทานิดนึงพอเขากดดับมาเลยแบบทิดฝ่ายมันเอจะพอดทราวฝ่ายมือแล้วแต่หลังจากมาใช่ผงยอดอยเนยใช้ประมาณหน่งสามอาทิตย์้าบงโคเข่ากบบที่การแพขึ้นใช่หือออกออกหอใหญ่ แล้วก <ligen> ็ใบก็งามเออแล้วก็หลังจากว่าเจ็ดเกี่ยวดีมากหลายน้ำนักน้ำนักน้ำนักดีเออพากับเพยดีแล้วก็ไม่เข้าหลายซะเราม่เน่ะมาถามมาเนาะเจ้าเจ้าสังเกตเห็นมีความแตกต่างอะไรอันเรื่องเกี่ยวกับการ แต่พอลำต้นเข่าสีของต้นเข่าเอ่อันว่าเรื่องความมันคือความคือขุยยอดดอยเนาะกบเข่ามันก็โบกโค้แผลหลายแบบนี้ก็เอาบัฟดําใส่ประมาณหนึ่งสามปีมันจะแตกประมาณหนึ่งดวงที่มันเป็นเด็ดหาแตกกอนหลังจากเขามาใส่ขุยยอดตอนีกโคกเข่าพิษก็จติหลายก็เขาจะแผลออกประมาณหนึ่งกอนประมาณหนึ่งที่ปลายต้น แต่ว่าตาม่มที่สนดมัน13ต้นหาที่าต้นมันจะแทะออกอต่างครับปุ๋ยซุียมีหลายล้วกบสภาพดิจนจะเปลี่ยนแปลงอม,ม,าามีการเปลี่ยนแปลงว่ามีเรของสภางดินรอดกร่อครับดินเอ่อก่อน จากเราจะไม่ใช kind of ่ปุ๋ยยอดดอยเนาะประเภทหน้าดินบนี้การแตกต่างกันไปในนึงคนสร้างก็คนใช้ปุ๋ยชนนี้พอใช้ปุ๋ยยอดดอยมันจะมีอดินมันจะตรงอยู่แบบนี้ปุยอ่ิกันเป็นามลายนี่คนวันนันเ้ปุ๋นี้วีนปุ๋ยมี่อยสิเดือนมาจะไม่ใช้ปุ๋ยน้อยสิเดือนเป็นลายาจาจะมี่จ่ป่อยที่เกิดกัน